มาข้อที่สามนะมือหน้าดินนะฮะก็ ตกตะกร้อพี่
ครับ
ตะกร้อปลาหน้าดินทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะใช้ไข่พี่เรียกเดี๋ยวเขาใช้อะไรเขาเรียกยังเรียกไข่มดเอ็กอยู่ป่ะผมตกยุคป่ะเนี่ย
เม็ดโฟมครับ
ก็แล้วเขาเรียกไข่มดเอ็กกันป่ะ ยังเรียกอยู่ป่ะ
สมัยก่อนเรียกครับ เดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะก็เกี่ยวโฟมธรรมดาแล้วกัน ตะกร้อหนึ่งลูกไม่ว่าจะเป็นตกปลานิลปลาจีนปลาส้งปลาบึกปลาสวายอันนี้พูดแบบโดยรวมนะทั้งหน้าดินทั้งเอ่อบ่อสวายด้วยเอ่อเขื่อนด้วยจริงๆต้องมัด
ครับ
เบ็ดทั้งหมดกี่ตัวครับ
อ่ะก็
อ่ะพี่ช่วยให้ความรู้จริงๆมันต้องเบ็ดมัดเบ็ดกี่ตัว
ถ้าตามเป็น
ถ้าเกี่ยวโฟมเนี่ยอ่ะ
ถ้าตามเป็นบ่อตกปลาทั่วไปที่เสียตังค์เข้าไปตกนะครับ เอ่อ จะค่อนข้างจำกัดอยู่แล้วว่าตัวเบ็ดไม่ควรเกินหนึ่งตัวนะ ก็คือให้ใช้ตัวเบ็ดที่ตัวเดียว
อืม
นะครับบ่อปลาบึกปลาสวายทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นบ่อมาตรฐานนะครับ แต่ว่าบางทีตามบ่อ บ่อตามต่างจังหวัด ซึ่งเป็นปลารวมเนี่ย ก็อาจจะอนุโลมให้ได้ใช้ตัวเบ็ดสองตัวนะครับ แต่ถ้าท่านไปตกตามธรรมชาติ หรือว่าตามเขื่อนเมื่อไหร่เนี่ย คราวนี้ คือต้องการได้ตัวปลาแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยด้วยนะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่ท่านผูกหลายตัวเนี่ย หนึ่งนะครับ ปลามันพาเข้าไปวิ่งเข้าไปในพวก เอ่อ อุปสรรคต่างๆ เช่นเป็นตอไม้ ซากไม้เก่านะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย โอกาสที่ท่านจะเสียปลาตัวนั้นไปมันก็สูงตามด้วยนะครับ ต้องมองถึงในมุมกลับอย่างนี้ด้วย
แล้วจริงๆมีเบ็ดหลายตัวเนี่ยพี่ถ้าไปตกปลานิลทั่วไปแล้วคือเดี๋ยวนี้มันมีตะกร้อชุดตะกร้อพวงใช่ไหมฮะ
ครับ
ผูกไม่ให้ทีเบ็ดทีห้าตัวหกตัวเนี่ยก็คือก็ดีสำหรับบางหมาย ใช่ไหมก็ดี
แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วตกปลาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตามธรรมชาตินะครับ ที่ไม่ใช่บ่อตกปลาเนี่ย ผมคิดว่าสองตัวก็พอแล้วครับ หัวท้ายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านอย่าลืมนะครับ เบ็ดหลายตัวเมื่อไหร่ถ้าท่านตกขึ้นมาอันตรายคราวนี้อยู่กับท่านแล้วนะครับ
อืม
ท่านจะปลดก็ยากนะครับ ก็จะกลัวไอ้เบ็ดตัวนู้นปลาดิ้นปุ๊บจะมาเกี่ยวมืออีกนะครับ ก็ต้องระวังถึงความปลอดภัยตรงนี้ด้วย
ถ้าพี่แนะนำก็คือสองตัว
<coughs> ครับ
แล้วทีนี้ถ้าตีทุ่นนะพี่ ตีทุ่นแนะนำกี่ตัว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวพอเนี่ยนะฮะ
พอครับ
อืม
พออย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตามเขื่อนก็จะไม่ค่อยตีทุ่นกันแล้วนะครับก็จะตีหน้าดินกันเป็นหลัก
อืม
ถ้าทุ่นเนี่ยใช้ตัวเบ็ดตัวเดียวพอนะครับ
โอเคครับก็คำถามนะถ้าใครมีใครเพิ่มเติมไหมครับพี่
ครับ ก็ไม่มี
มีใครไหม
ไม่มีครับ
ได้นะฮะก็สำหรับท่านนะฮะเป็นร้านค้าสนใจก็ติดต่อมานะครับเราก็เพื่อนนักตกปลามีคำถามก็ส่งกันไปเรื่อยๆครับทางเราก็ยินดีตอบนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่านะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่วันศุกร์ ใช่ไหม
ครับ
วันศุกร์เดี๋ยวมาคุยเรื่องคันตกกุ้งกันหน่อยดีไหมพี่
ได้ครับ
นะฮะวันวันศุกร์คุยเรื่องคันตกกุ้งนะแล้วก็ตัวเบ็ดตกกุ้ง
ครับ
แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรียบร้อยครับนะแล้วเจอกันใหม่ที่วันศุกร์ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ